ชุดที่ 4 อ่านเขียนเรียนรู้คำมาตราเกย มาตราเกย คือคำหรือพยางค์ที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น จ่าย อาย เขย มวย โดย และมาตราเกยนะคะ มีข้อสังเกตอยู่ดังนี้นะคะ คำที่ใช้สระเอีย เป็นคำมาตรากอกา ไม่ใช่คำมาตราเกยนะคะ เช่น เสีย เตี้ย เลีย เมีย เด็กๆ อย่าเข้าใจผิดกันนะคะ ต้องสังเกตให้ดีค่ะ
วันนี้อากาศดีมากเลย แต่เอ๊ะวันนี้คุณครูเห็นลูกศิษย์คุณครูแวบๆไปไหนซะแล้วนะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเชียน วันนี้โอเชียนมาเดินเล่นสวนสุขภาพเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีเวลาว่างสักเล็กน้อยให้กับคุณครูบ้างไหม
มีค่ะ
งั้นลองมาเรียน การแยกส่วนประกอบของคำสระเอียโดยที่ไม่ใช่มาตราเกยกับคุณครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเชิญนั่งค่ะลูก เชิญค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการแยกส่วนประกอบของคำสระเอียโดยที่มันไม่ใช่คำมาตราเกยนะลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาสังเกตคำแล้วก็มาแยกส่วนประกอบกันนะคะช่วยกันนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่าเสีย เสียเนี่ยโอเชียนว่ามีพยัญชนะต้นเป็นตัวอะไรคะ
สอเสือค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ ผสมสระ
เอียค่ะ
หนูคิดว่ามันมีตัวสะกดไหมคะลูก
ไม่มีค่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่มีตัวสะกดมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ
น่าจะไม่ค่ะ
ถูกต้องสุดยอดไปเลยนะคะคำต่อไปนะคะคือคำว่าเตี่ย เตี่ยโอเชียนว่ามีพยัญชนะต้นเป็นตัวอะไรคะ
ตอเต่าค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
เช่นเดิมค่ะมีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่แล้วแต่มันมีรูปวรรณยุกต์อยู่นะคะคือรูปวรรณยุกต์อะไรคะ
เอกค่ะ
ไม้เอกเยี่ยมค่ะคำต่อไปนะคะคือคำว่าเลียนะคะโอเชียนคำว่าเลียเนี่ยมีพยัญชนะต้นเป็นตัวอะไรคะ
ลอลิงค่ะ
เยี่ยมค่ะผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
ผสมด้วยสระเอียนะคะมีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วรูปวรรณยุกต์ล่ะคะ
ไม่มีค่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะลูกศิษย์ครูคำต่อไปนะคะวันนี้ทำทรงผมอุ้ยทำทรงผมเปียมาด้วยคำว่าเปียนะคะพยัญชนะต้นคือคำว่า
ปอปลาค่ะ
ปอปลาเก่งมากเลยนะคะผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
สระเอียมีตัวสะกดไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสุดยอดและมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ววันนี้โอเชียนก็ถักเปียมาเรียบร้อยน่ารักมากเลยนะคะคำต่อไปนะคะคือคำว่าเตี้ยนะลูกนะเตี้ยมีพยัญชนะต้นคืออะไรคะ
ต่อเต่าค่ะ
ต่อเต่าเยี่ยมเลยค่ะผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีแต่มีรูปวรรณยุกต์อยู่นะคะได้แก่ไม้
โท
ไม่โทสุดยอดไปเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นคำว่าเมียนะคะพยัญชนะต้นคือคำว่า
ค่ะ มอม้าค่ะ
คือตัว มอหมาเก่งมากผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เก่งมากลูกศิษย์ครูเก่งมากคำต่อไปนะคะคำว่าเขี่ยเขี่ย มีพยัญชนะต้นคือตัว
ขอไข่
ขอไข่ผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
สระเอียมีตัวสะกดไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่ว่ามีรูปวรรณยุกต์อยู่นะคะได้แก่ไม้
ไม้ตรี
ขีดลงมาอย่างนี้ ขีดลงมาอย่างนี้ไม้อะไรลูก
อา
ขีดลงมาอย่างนี้เลยค่ะ ตรงๆอย่างเดียวเลย
เอกค่ะ
สุดยอดเยี่ยมไปเลยนะคะตื่นเต้นใช่ไหมคะคุณครูก็ตื่นเต้นคำสุดท้ายแล้วนะคะลูกคำว่า ยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายคุณครูแกล้งเล่นนะคะคุณครูแค่อยากให้โอเชียนมีความตื่นเต้นนะคะคำว่าเกลี่ยคำว่าเกลี่ยเนี่ย คำนี้นะคะมีพยัญชนะต้น2ตัวครูอยากให้โอเชียนลองตอบดูเกลี่ยพยัญชนะต้นมีกอไก่ควบกับตัว
ลอลิงค่ะ
สุดยอดเก่งมากผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีตัวสะกดนะคะแล้วมีรูปวรรณยุกต์คือ
ไม้เอกค่ะ
สุดยอดค่ะและคำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะเป็นไฮไลท์ของวันนี้ถ้าโอเชียนตอบได้เดี๋ยวคุณครูพาไปเลี้ยงขนมที่ตลาดทอโอเคไหม
ค่ะ
คำสุดท้ายคือคำว่าเพลียคำว่าเพลียนะคะพยัญชนะต้นของคำว่าเพลียคือตัวอะไรคะมี 2ตัว
พอพา
พอพานควบกับ
ลอลิง
ซึ่งเป็นคำควบกล้ำแท้ด้วยนะคะผสมด้วยสระ
เอียค่ะ
สระเอียมีตัวสะกดไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
สุดยอดวันนี้คุณครูขอปรบมือให้กับเด็กหญิงโอเชียนดังๆเลยเก่งมากเยี่ยมค่ะ
ต่อไป เราลองมาอ่านสะกดคำมาตราเกยกันนะคะ คำแรก จ่าย สะกดว่าจออายอจายไม้เอกอ่านว่าจ่าย อายสะกดว่า ออายออ่านว่าอาย เขยสะกดว่าขอเอยออ่านว่าเขย น้อยสะกดว่า นออยอนอยไม่โท อ่านว่าน้อย เลยสะกดว่าลอเอยออ่านว่าเลย เด็กๆลองฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราลองมาฝึกอ่านคำมาตราเกยเพื่อความคล่องแคล่วกันนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ยาย มวย กล้วย ปุ๋ย กระต่าย คราวนี้นะคะนักเรียนลองอ่านด้วยตนเองนะคะ เก่งมากค่ะสุดยอดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราลองไปดูประโยคต่างๆ ที่มีคำมาตราเกยอยู่ในประโยคนะคะ 1. ประโยคบอกเล่า เช่น ยายปลูกอ้อย 2. ประโยคปฏิเสธ เช่น ป้าไม่ชอบกินขนมปุยฝ้าย 3. ประโยคคำถาม เช่น ใครตัดใบเตย ต่อไปนะคะ ลองดูด้านล่างนะคะ ตัวอย่างชนิดของประโยค ประโยคบอกเล่า ตัวอย่างประโยค คุณตาเลี้ยงควาย ประโยคปฏิเสธ ตัวอย่างประโยค ย่าไม่ชอบกินกล้วย ประโยคคำถาม ตัวอย่างประโยค ใครซื้อถ้วย เก่งมากๆเลยค่ะ